สวัสดีค่ะ Jenny JuHu วันนี้ติดตามดีๆนะ จะพาไป Dom เนนเคิร์นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ติดอันดับ เจ็ด ของโลกค่ะทุกคนค่ะ ด้วยรถสาธารณะจากบ้านพี่เจนนั่งรถ Bus ก่อนคือรถเมล์เดี๋ยวเราไปต่อรถไฟกันค่ะ จริงๆบ้านพี่เจนเดินไปสถานีรถไฟก็ได้แต่ไม่อยากเดินอ่ะเพราะว่าวันนี้ไม่อยากให้ใครมองอ่ะวันนี้ชิคชิคชิคตามมานะคะ Jenny JuHu มาค่ะ มาซื้อตั๋วกันจ่ายได้ทั้งเงินสดและจ่ายทั้งบัตรทุกชนิดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตู้ตั๋วนะคะ แล้วก็รอรถไฟจะมีการบอกรถไฟจะมาภายใน สิบโมงสี่สิบสองนาทีนะคะ ทุกคนตามมาเดี๋ยวนั่งรถไฟจากที่นี่ไปแค่ สามสิบ นาทีถึงเคิร์นเลยค่ะสิ่งมหัศจรรย์ติดอันดับของโลกนะคะ มาค่ะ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 รถไฟ สบาย ชั้นนี้เป็นของเราทั้งชั้นละค่ะว่าเราจะหลงจะหลงเราจะไปไหนนะคะเขามีบอกเราตลอดเวลากี่นาทีถึง อันนี้สถานีแรกซิกบวกตามไปดูซิกบวกเป็นยังไงเปิดคลิปย้อนหลังนะจ๊ะว่าจะมีคลิปย้อนหลังเมืองซิกบวกเป็นเมืองที่น่ารักมากแต่วันนี้ไม่ stop ค่ะวันนี้จะไปเคิร์นสิ่งมหัศจรรย์อันที่เจ็ดของโลก Flughafen สนามบินค่ะ Flughafen วิววิววิวเข้าเคิร์นแล้วนะคะนี่แหละค่ะนี่แหละเขาเรียกเคิร์นค่ะทุกคนค่ะมาค่ะมาอุ้ยไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นให้นะดูสิวิวระหว่างทางค่ะ ระหว่างทางค่ะนี่ค่ะสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลกค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเจาะข้างในนะคะทุกคนตามมาค่ะใกล้ถึงแล้วจากที่บ้านมันจะใช้เวลาแค่ สามสิบห้านาทีเท่านั้นนะคะ แน่ใจนะแดดมันแรงอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นความสวยแบบพี่เจนหรือเปล่าแต่ว่า จะบอกแค่ว่ามันสวยมากๆเลยนะของจริงอ่ะแล้วก็อะไรรู้ไหมพี่เจนมีเพื่อนมาห้าหกคนนะแล้วก็พาเขาไปขอพรนะ ได้ทุกคนแหละทุกคนค่ะที่แน่ๆคือได้ตามขอสี่คนแน่นอนเลยจ้า ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไป ขอคำอธิษฐานนะคะมาค่ะมาค่ะฝากด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษภาพสวยไม่สวยก็ขอโทษนะคะจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะตั้งใจทำเพื่อให้พี่ๆได้มารู้จักเยอรมันมากขึ้นขอบคุณค่ะ เขามาอธิษฐานกัน พาพี่พี่หวานมาอธิษฐาน พี่หวานอธิษฐาน ขอให้เอกสารการแต่งงานเรียบร้อยนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะคะ ได้ทุกคนนะพี่เจนพาเพื่อนมาหกคนแล้วคนนี้คนที่เจ็ดมารอลุ้นกันว่า แล้วต้องตรงนี้นะคะจะบอกให้ ขอเลยค่ะซา